ย่อมที่จะมีนี่ พันปีย่อมที่จะมีพระสักรูป หรือคนดีสักคน จนถึง5ยุคสมัยแห่ง 5,000 ปี ต้องมี5คนใน 5,000 ปี ที่มารักษาพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองและมั่นคงสืบไป เมื่อเลย 5,000 ปีไปแล้วก็ยุติแล้ว ผู้ที่มีบารมีที่มาเกิด ก็ค่อยเบาบางลงไปเบาบางลงไป นี่พูดให้ฟัง ยุคนั้นก็พระเจ้าโศกมหาราช ยุคที่สอง ยุคที่สามล่นมายังไม่ได้ยิ่งใหญ่นะ พระเรานี่ก็ยิ่งใหญ่ก็คือหลวงปู่มั่น ยุคสองหลวงตาบัว ยุคสามยังไม่เห็น ต้องมีเป็นยุคเป็นสมัยต่อไปต่อไปจนถึง 5,000 ปี ส่วนมากพระเรานี่ไม่ได้หวัง ที่จะปกป้อง รักษา พระพุทธศาสนาปกป้องประเทศชาติ ปกป้องสถาบันส่วนเราจะไม่มี ไม่เคยเห็น ส่วนมากเฉพาะ ตัวเอง พวกเรานี่เห็นแก่ตัวไงพระก็เห็นแก่ตัวโยมก็เห็นแก่ตัว เห็นแก่วัดวาอารามของตัวเองเท่านั้น แต่หลวงตาบัวเราล่ะเห็นแก่ส่วนรวมเป็นใหญ่ เห็นแก่ประเทศชาติเป็นใหญ่ เงินทุกบาททุกสตางค์นี่เอามาช่วยงานขององค์ท่าน หรือปัจจัยในบัญชีห้ามเอามาทำศพเราโดยเด็ดขาด โน่น เก็บรวบรวม ซื้อทองคำเข้าคลังหลวง ใครจะเลิศใครจะประเสริฐเท่าหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนพระบาทตาดเราลองพิจารณาดูที่ พวกเราต้องขี้เล็บขี้เท้าพระองค์ท่านไหมล่ะ